Vlad and Niki.
โอ้ เอ้ยเจ๋งเป็นบ้าเลย
เจ๋ง
ฉันเองก็อยากมีมั่ง เฮ้ยเจ๋งอะ
โห ไม่ เด็กๆแชร์นั้นไม่ได้ล้างหน้าของเธอแล้วหมดเวลา
โอเคครับคุณลุง
เฮ้ย ไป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 หมดเวลา เธอต้องหมดเวลา
<laughs> สมน้ำหน้า ลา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  ฮะว้าวสวยจัง ฮะว้าวดีจังเลยอ่ะ
เฮ้ยอลิสหนูทำอะไรเนี่ย
อุ๊ย
ไม่ไม่ไม่เธอจะแต่งหน้าแบบนี้ไม่ได้นะ
ก็หนูอยากจะสวยมั่งอะทำไมอะคะ
ไปล้างหน้าออกเดี๋ยวนี้เลยเข้าใจไหม
โอเค เฮ้ย เรียบร้อยค่ะ หนูก็แค่อยากจะแต่งหน้า
อลิสดูสิจ๊ะ
ว้าวเครื่องสำอางดีจังโอ้ให้ของเยอะจังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก
ฮะโอ้ยทำไมลุงไม่ทำแบบนี้มั่ง โอ้เจ๋งขอลองขับหน่อยนะ
เสร็จละลุงเดาว่าลุงต้องการผ้าเช็ดตัวสักหน่อย
ต้องรีบไปแล้วเร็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 ว ไม่ได้อะ โอเคทีนี้ก็ได้แล้ว
ไม่เธอทำอะไรในรถของฉัน
ผมก็แค่อยากจะขับรถเล่นนะฮะ
ไม่เธอหมดเวลาแล้วเธอไม่สามารถเล่นกับรถของจริง ไม่เธอหมดเวลาเป็นเวลา10 นาที เฮ้ยไม่หมดเวลาเธอเป็นอิสระแล้ว
เย้ ขอบคุณนะคุณลุงผมอยากจะเล่นขับรถนะฮะ
โอเคโอเคไม่มากับฉัน
เย้
เอาละนะไม่
ว้าวเจ๋งเลยฮะคุณลุง ไม่เห็นจะสนุกตรงไหนเลยอะ โอ้ยอ๋อฉันอยากจะแข็งแรงเหมือนคุณลุงอะ
ใช่ ฟู พอแล้วสำหรับวันนี้
เฮ้ยหนักจัง
ให้ไหมเธอทำอะไร
ผมอยากจะแข็งแรงเหมือนคุณลุงอะฮะ
แต่วิธีนี้ไม่ใช่สำหรับเด็ก
แต่ว่าของผมอยู่ไหนล่ะครับ
ๆลุงมีอะไรให้เธอดูสิ
โอ้ สุดยอดไปแล้วฮะ เยอะ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ โอ้
เอาแล้วนะ
ฮะ
1 2 3เธอสามารถทำมันที่นี่ได้แล้วตอนนี้
เย้ ทำอะไรกันล่ะเนี่ยฮะ เดี๋ยวฉันจะทำกับข้าว
เดี๋ยวก่อนอลิสหนูทำอะไรนะ
หนูกำลังจะทำกับข้าวค่ะ
ไม่ทำอาหารคนเดียวไม่ได้นะเข้าใจไหม
ทำไมไม่เห็นจะเป็นไรเลย
โอเคตามฉันมา
อะไรล่ะคะ
นี่จ้า
โอ้ สุดยอดอ่ะ
ทีนี้หนูก็เล่นขายของได้ละ
เย้ งั้นคุณป้าเป็นแขกของหนูนะ อยากจะทานอะไรล่ะคะ
โอ้สเต็กที่หนึ่งจ้า
เอ๊ะขอพิซซ่าที่หนึ่งนะโอเคจ้ะ ออเดอร์ได้แล้วค่ะนี่ค่ะสเต็ก
ว้าวขอบใจนะจ๊ะ
พิซซ่าได้แล้วนะ อร่อยจุง
เด็กๆพวกเธอทำอะไรอยู่
อ๋อหนูกำลังเล่นขายของอยู่ค่ะ
พวกเธอรู้อะไรไหมอย่าพยายามโตเลยเพลิดเพลินกับวัยเด็กไปเถอะเพราะมันสนุกมาก
เย้
ให้เด็กๆหยุดนะ ห้ามวิ่งบนบันไดเลื่อน มันอันตราย
ขอโทษนะ โอ้ เราจะไปถึงข้างบนแล้วนะคะ
ไม่ต้องกลัวเธอแค่ต้องกระโดด เด็กๆพวกเธออยู่ไหนเด็กๆพวกเธออยู่ไหน
อันนี้ดีกว่านะ
บู ลุงเอง
โอ้คุณลุง
อยู่นี่เองเด็กๆจำไว้ ห้ามวิ่ง ไปกันเถอะ
อ๋อ ผมอยากได้อันนี้ฮะคุณลุงนะครับนะ
แน่นอนทำไมจะไม่ได้เลย
ว้าวคุณลุงคะ
ว่าไงจ๊ะ
หนูอยากได้อันเนี้ยนะคะนะ
ลุงชอบสีได้สิเธอเอามันไปได้
เย้ขอบคุณค่ะ
ดูที่ตาของเขาสิ
โอเค
ว้าหยุดนะ
เฮ้ยขอโทษ เธอหยุด
หยุดนะ เธอขี่สกูตเตอร์โดยใส่หูฟังไม่ได้
มันไม่ปลอดภัยนะขอโทษนะ
เฮ้เด็กๆหยุดนะ เพื่อความปลอดภัยเอาของพวกเธอมา ตอนนี้พวกเราไปได้แล้ว อย่าลืมความปลอดภัยล่ะ
โอเคค่ะ ผมอยากกินอันเนี้ย ขอเป็นมะม่วงฮะ
เอาไปสิ
อร่อยจัง
คริสเชือกของเธอ
อะไรเหรอ
เธอไปบันไดเลื่อนพร้อมเชือกรุ่ยๆแบบนั้นไม่ได้
โอเคครับคุณลุง
เสร็จแล้วตอนนี้ปลอดภัยตอนนี้พวกเราไปได้ เด็กๆรอก่อน ไม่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 ห้ามวิ่ง หยุดนะ
อะไรเหรอคะคุณลุง
เธอต้องคอยมองทุกย่างก้าว
โอเคฮะ
ไปกันเถอะ
คุณลุงฮะ
คริสไฮไฟ ดีมาก
เฮ้ยเดี๋ยวค่ะคริส
มาสิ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 
เย้ ถ้างั้นลองลงเองดีกว่านะ
ดีมากเด็กๆ3 2 1ว้าว
ฉันมีจรวดลม ส่วนฉันก็มีจรวดขวดน้ำ ส่วนฉันก็มีจรวดใบพัด ของฉันมีจรวดโดรน
และเราจะปล่อยพวกมันทุกตัว เย้
สวัสดีทุกคน นี่ก็คือจรวดของผมนะ ของเราเนี่ยมีใบพัดตั้ง4 ตัวเนี่ย มันจะไปได้ไกลขนาดไหนมาลองดูนะ
ว้าวคริส ฉันชอบจรวดของเธอมาก
นี่ครับ เดี๋ยวผมจะบังคับมันขึ้นเอง เอาล่ะเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังกันนะคุณลุง
โอเค ได้
โอ้ เอาไปเลย ดูสิคะไปไกลมาก
โอ้
บอกเลยว่ามันจะต้องสูงที่สุด สูงสุดยอดไปเลย ไม่มีทางหรอก ฉันได้สัญญาว่าฉันจะทำให้สูงกว่าคริสให้ได้เลยล่ะ นี่ไงล่ะ และขุมสมบัติของพลังที่เราจะใช้ก็คือน้ำอัดลม จากนั้นก็เอาน้ำอัดลมมา แล้วก็เมนทอส เฮ้คุณลุงคะ มาช่วยหนูหน่อยจะได้ไหมคะนี่ค่ะต่อเข้าไปเลย
ได้เลยให้ทำอะไรบ้าง
ทีนี้ก็ใส่มิ้นท์นะ
ไปกันเลยโฮโฮ
ทีนี้ก็วางไว้ค่ะ แล้วเราก็จะใส่ลมเข้าไปเอาเลยค่ะ
เริ่มกันเลย พอแล้วละ <laughs> ไปกันเลย 1 2 3 ไป
1 2 3
ว้าว ว้าว โฮโฮ
ว้าว เกือบจะได้แล้วไหมล่ะ
ใช่ทำได้ดีมาก
เย้ ขอบคุณค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิทยาศาสตร์ของผม จรวดอวกาศของผมเนอะมีแผนฉุกเฉินด้วยนะลองรู้ให้ดีสิฮะ งั้นก็มาเริ่มกันเลย ว้าว เย้ ของฉันได้เจ๋งกว่าอยู่แล้วเลยไม่เจ๋ง ฉันว่านะมันไปไกลสุดๆไปเลยล่ะ สวัสดีทุกคน ฉันมีจรวดอากาศแล้ว นี่ไงถ้าเกิดว่าเราถีบเจ้านี่แล้วก็ มันจะทำให้จรวดเนี่ยเด้งขึ้นไปด้วยพลังของอากาศอะมาเริ่มกันเลยนะ อุ๊ย หนูแค่ องดูเท่านั้นเองอะเอาละ1 2 3โธ่ทำไมถึงไปไม่สูงเลยล่ะ
อลิสต้องการความช่วยเหลือไหม
ฮะค่ะ
ฉันมีไอเดียหนึ่ง
ฮะอะไรเหรอคะ
นี่คือไอเดียของฉัน ไอเดียแรกและไอเดียที่สองดัมเบลพวกนี้จะช่วยให้จรวดของคุณพุ่งสูงขึ้น
อ๋อโอเค
ลองดูกันเถอะ
1 2 3ไป
ว้าวไม่เลว พร้อมไหม ว้าว มันสูงมากจริงๆอ่ะ
สุดยอดไปเลยนะคะคุณลุง
ใช่ไหมล่ะ
หนูน่ะชอบมากๆเลยล่ะค่ะ
ไปกันเถอะ ตอนนี้เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ชาย และหญิง
เราต้องชนะอยู่แล้วพลังของสาวน้อย
หยุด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 เราจะมาดูว่าจรวดของใครดีกว่ากันโอเคไหมมาแข่งกันเถอะเย้
เย้ มาใส่น้ำเลย เฮ้ยมันออกหมดแล้ว1 2
มาทำให้แรงดันสูงขึ้นกันเถอะมาเลยมาเลยสุบเข้าไปสุบเข้าไปใช่
เฮ้ย ฮัจจะ
เราพร้อมจะปล่อยจรวดหรือเปล่า
พวกเราพร้อมแล้วล่ะ เราต้องชนะอยู่แล้ว
3 2 1 ว้าว
3 2 1
go
ว้าว
ว้าว
ดีจ้าสุดยอด เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ใช่แล้วตรงนี้ตรงนี้
โอ้พระเจ้าเฮ้ยใช่ไปกันเถอะ
เราเข้าไปเร็ว
1 2 3ไป
3 2
ฮ่าฮ่า ว้าว
ว้าว
เอาล่ะทุกคนใครเป็นผู้ชนะวันนี้
เราทุกคน
ใช่แล้วจำไว้นะเด็กๆมิตรภาพชนะเสมอเย้